กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีถองจี Chanel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิปกรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
คลิปนี้อยู่กันที่ร้านกระจ่างอิเล็คทรอนิคส์อำเภอห้วยราชครับผมพาพี่น้องมาชมสินค้า อัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ประจำวันที่ สิบห้า ครับ สิงหาคมปี หกแปด จะมีอะไรมาให้ชมให้ดูกันบ้างก็ ดูพร้อมกันครับพี่น้อง ชอบตัวไหนก็เบอร์โทรศัพท์ลงให้เรียบร้อยโทรมานะครับ แอดไลน์กันเข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาจากทางไหน
เจอกันอีกหนึ่งคลิปมาถึงก็เครื่องตัดหญ้าดังเลย อืม
เอาข้างในก่อนดีกว่าครับ
เอาด้านในดีกว่าหลบเสียงเครื่องตัดหญ้าก่อน เอ้าคลิปนี้
อ่ะคลิปนี้มันจะเหลือแต่ของเก่าๆ
ครับผมให้มีให้ชมให้ดู
ครับผมตัวนี้ไฟซิตี้
ครับผม
ตัวนี้เป็น three in one มันจะมีทั้งหมดแปดแปดตัว
ครับ
แต่ตอนนี้สมบูรณ์แค่สาม
มีสมบูรณ์สาม
ครับอีกแปดตัวบอร์ดเสียยังไม่ได้หาอะไรใส่
ครับผม
ครับถ้าใครรับก็อ่าขอตัวละพันเก้า
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ครับตัวนี้
โอ้ เป็นคล้ายๆสโตฟเลยนะนี่
ครับ เป็นเป็นเป็น three in one ครับ
อืม
นี่มีบันดอให้พร้อมนะพันเก้านี่อ่านี่
โอ้ นี่
มีบันดอปิดให้พร้อมครับ
แข็งแรงเลย
ผมผม
ของดีไลท์นะครับนี่
แรง ของดีไลท์ครับตัวนี้
สมบูรณ์ใช้งานได้สามตัว
ครับก็ที่เหลือเดี๋ยวหาบอร์ดใส่ก็ใช้ได้
ครับ
อ่ะบีมหรือตัวหนึ่งสองสามศูนย์
อืม
ตัวนี้จอทัดสวยด้วยตัวนี้
ครับงาม
ครับอ่ะคลิปนี้เอาเอาสามพันสองรวมส่ง
ให้ สามพันสองร้อย รวมส่งนะครับตัวนี้
อ่ะครับให้สามพันสองรวมส่งสวยครับตัวนี้สวย
นี่งามเลย
ครับอามาลุบีมมือหนึ่งดีกว่า
ตัวนี้เป็นมือหนึ่ง
ครับสองเก้าห้า
สองเก้าห้า
เหลืออยู่คู่เดียว
คู่สุดท้ายพร้อมเหล็ก
หนึ่งคู่พร้อมเด็กเลยครับเอาหมื่นห้าห้าร้อยรวมส่งให้
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย รวมส่ง โอ้
พร้อมเหล็กนะ
มือหนึ่งนะครับพี่น้อง
มือหนึ่งครับมือหนึ่งตัวนี้
นี่นะครับ อันนี้ให้พร้อมเหล็กคู่ไปเลย
ให้พร้อมเหล็กครับเหลือคู่เดียวว่างคู่เดียว
ครับ
อ่ะสายสัญญาณก่อนดีกว่าเล็กน้อยๆตัวนี้ครับ
ตัวไหนดี
ตัวนี้สาย สายลำโพง
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้จะยาวประมาณ ตัวนี้ยาวประมาณสิบกว่าเมตร
ครับ
มีอยู่สามเส้นนะ
อืม
ครับเอาเจ็ดร้อยห้าสิบรวมส่ง
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายพ่วงตัวนี้จะยาวหน่อย
ครับ
อันนี้จะเป็นสายเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบรวมกันอย่างนี้เลยครับ อันนี้เอาห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง
ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับหัวสเปคคอนเยอะเลย
โอ้แค่หัวก็คุ้มแล้ว อ่ะตัวนี้ ตัวนี้ มันจะเส้นละแปดเมตรหกเมตรถึงแปดเมตร
อืม
ตัวนี้เอาหกร้อยห้าสิบรวมส่ง
อันนี้หกร้อยห้าสิบรวมส่งให้เลย
ห้าสิบรวมส่ง
ครับ
อ่ะตัวนี้ ตัวนี้เอาสามร้อยห้าสิบพอขายตั้งนาน
สามร้อยห้าสิบบาท
แต่ยายนะยาวนะ
โอ้ นี่
อ่ะรวมส่งให้สามร้อยห้าสิบ
รวมส่งให้นะครับ
ครับอ่ะ ตัวนี้แหลมเหลือแค่นี้นะเมื่อกี้เหลือเกือบยี่สิบกว่าดอก
อืม ตอนนี้เหลืออยู่แปดตัวสุดท้ายคาเนะมือหนึ่ง
ครับ คันนี้นะ อันนี้มือหนึ่งนะเอาสามร้อยห้าสิบรวมส่งเหมือนเดิม
สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับพี่น้อง
ราคาทุนเลยครับ
ชนทุนให้เลยนะคุ้มอะ
ส่วนทุนให้ ตัวนี้มีสองโคม ซี โอ บี เหลืออยู่สองโคมนะอีกโคมหนึ่งไม่รู้วางตรงไหนหลงแล้ว
ครับ
อ่าตัวนี้ขอโคมละ พัน พันสองรวมส่งให้
หนึ่งพันสองร้อยบาทรวมส่งให้เลย
ครับโคมละนะ
ครับ
แต่มีอยู่สองโคม
ครับผม
ครับเดี๋ยวรวมส่งให้ใครเอาสองโคมเดี๋ยวโทรมาครับมีราคาพิเศษให้
ครับ
อ่าดอกอันนี้เหลืออยู่นิดหน่อย
อืม
เหลืออยู่ประมาณหกดอก
ครับ
อ่าวันนั้นอะไรนะคมสันไปหมดแล้ว
มือหนึ่งนะครับนี่
มือหนึ่งครับ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งราคาเดิม
ห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งสินค้าดอกสิบสองนิ้วนะครับมือหนึ่ง
รวมส่งให้เลย ครับ มือหนึ่งครับรวมส่งให้เลยครับ
ตัวไหนอีกครับผม
อ่ะตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นเอฟเฟกต์หรือเป็นบล็อกผมไม่แน่ใจนะแต่น่าจะเป็นเอฟเฟกต์
อืม
นี่ครับเป็น rhythm เป็นอะไรได้เท่าที่เล่นนะ ตัวนี้ให้พร้อมของพร้อมเหล็กเนี่ย
โอ้ มีเหล็กให้ด้วย
ตัวนี้ของใหม่แพงนะครับ ของใหม่สูงอยู่นะ เนี่ยเอาอย่างนี้เลยอ่ะเอาสามพันห้ารวมส่ง
สามพันห้าร้อยบาทยกกล่องนี้เลย
ครับรวมส่ง
โอ้
เทียบไปดูดีกว่าเป็นยังไงเนาะ
มีเหล็กด้วยนะครับ
มีเหล็กให้ด้วยครับสวยเลยตัวนี้
สามพันห้ารวมส่งให้เลย
สามพันห้ารวมส่งให้ไม่รู้ราคาเก่าเท่าไหร่นะ ขายราคานี้เลย
อืม
นี่ครับเป็นอย่างนี้
อืม เอา คนรู้ก็มาดูเอา
ครับคนรู้มาดูเอานะครับแต่ใช้งานได้ครับเสียงออกปกติเลย ลองแล้วครับ
อืม สามพันห้า
โอเคครับ อ่ะมาไฟพา เอาตัวนี้ก่อนตัวนี้เหลืออยู่สี่โคม
สี่โคมสุดท้าย
สี่โคมสุดท้ายครับ
โมเฟ่
โอเคครับโคมละพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อยบาท
เป็น warm white นะ
ครับ
สว่างมากสว่างตาแตกเลยตัวนี้
อืม
สว่างจริงๆครับตัวนี้เข้าบอร์ดได้
ครับ อืม
เปิดแช่ได้
ครับ
ครับตัวนี้ใช้ได้แล้วก็นี่อ่า booster มีอยู่หนึ่งสองสามสามตัวนี้ booster นะ ตัวนี้ของโมด
ครับ
นี่ครับ ตัวนี้ของพันห้าครับ
พันห้าร้อยบาท
ครับเป็นแบบนี้นะ
ตัวนี้ booster นะครับ
เป็นกระป๋องเป็นกระบอก ครับตัวนี้พันห้าร้อยบาทตัวนี้ก็จะเป็นของ ตัวนี้เป็นของไนท์ซัน นี่ booster ครับสี่เข้าสี่ออกสอง
ครับ
อ่ะตัวนี้ตัวนี้เอาพันห้าเหมือนกัน
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับส่วนตัวนี้ เข้าแปดออกสอง
ครับ
ตัวนี้ booster กันย้อนกันอะไรปกติเลยครับตัวนี้ อ่าสองตัวนี้ครับเหมือนกัน
อืม
ตัวนี้ขอตัวละพันเก้า
หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ครับตัวละพันเก้าร้อยบาท
ครับ
ครับสองตัวนะเหมือนกันครับ
ครับผม
ให้ราคาเดียวกันเลย ไฟฟ้าครับไฟฟ้าตัวนี้เป็นเคลียร์ เมื่อกี้ออกเยอะมากคลิปเมื่อกี้
อืม
ไปเคลียร์ เคลียร์เอา โคมละแปดร้อยพออ่ะ
แปดร้อย บาท
ครับเคลียร์โคมละแปดร้อยนะ ที่มีอยู่ประมาณสองสี่หกเจ็ดมีเจ็ดแปดโคม เคลียร์ ตัวนี้จะเป็นสามหก
ครับ
ครับตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยห้าสิบ บาทติดปกตินะครับ
ครับผม ติดปกติครับทุกหลอด
ผ่าสามสิบหก
พาสามหกนี่ได้ให้ทุกตัวเลยครับราคาเดียวกันเลยห้าร้อยห้าสิบบาท อาสโตปสโตปสโตป ตัว เอ็ก วาย อี มีอยู่สามตัวหนึ่งสองสามตัวนี้ลายเยอะนะ มีตัวหนังสือ มีตัวเลข
ครับ
มีลายไฟลายอะไรครับตัวตัวนี้จะลายเยอะหน่อยจะเป็นรุ่นใหม่หน่อย เอ็ก วาย อี ตัวนี้ขอโคมละพันแปด
หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ครับมีอยู่สามโคมนะแต่พวกตัวนี้อ่ะตัวนี้รุ่นนี้มีสองโคม
ครับ
ตัวนี้จะไม่มีลายตัวหนังสือจะไม่มีลายตัวเลขนะตัวนี้ขอโคมละพันห้า
ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เหลืออยู่สองโคมครับตัวนี้เหลืออยู่สองโคม
ครับ
อ่ะ มาฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ อาร์ จี บี ดับเบิลยู
อืม
ครับคนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบเลยครับ
เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ดูสภาพครับจะเป็นประมาณนี้เกือบเกือบทุกตัว
สมบูรณ์
สมบูรณ์ด้วยสวยด้วยครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่าส่งก็โคมละห้าสิบบาทเหมือนเดิม
อืม
แต่ค่าส่งยังไงก็แพงกว่าร้อยเอ่อแพงกว่าห้าสิบแน่นอน
เดี๋ยวช่วยค่าส่งเอา
เดี๋ยวช่วยค่าส่งเอาครับผมลดให้ครับ อ่ามิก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  น่าจะเหลือตัวเดียวนะตัวนี้
ตัวสุดท้าย
ตอนแรกว่าจะเอาไปเป็นรางวัล
อืม
ก็เลยยังไม่ได้เป็นรางวัลเนาะ <laughs> ตัวนี้อ่าปกติอยู่สามพันแปดเนาะ
ครับ
เอาสองพันห้าพอ
สองพันห้าร้อย บาท
ครับสองพันห้าร้อยบาทเหลือตัวเดียวนะจ๊ะ
โอ้ ตัวเดียวสุดท้ายนะครับ มือหนึ่งนะครับ
อ่ะมือหนึ่งครับสวยด้วย ครับโบ้เป่า ทำความสะอาด
อืม อันนี้ก็ขายดี
อ่ะตัวนี้ ขอคลิปนี้ขอสี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อย บาทรวมส่งครับ ตัวนี้ไว้เป่าเด้อพี่น้อง
ครับสี่ร้อยบาทรวมส่งนะ
นะครับ
ครับแล้วจะมีตัว เนี่ยครับพวกเนี้ยที่ผมโละ
อืม
หนาๆนะ
ปาก เจ็ดห้าศูนย์
อ่ะตัวนี้ได้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ บาท มือหนึ่งนะครับนี่
มือหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นปากเกลียวตัวบางนั้นจะได้ร้อยยี่สิบบาท
โอ้ ตัวนั้นจะถูกกว่า
ตัวนี้หนามาก
ตัวนี้แบบหนาเลยนะครับ
ครับจะได้แบบหนา
รองรับทั้ง ห้าศูนย์ ทั้ง เจ็ดศูนย์ ได้เลย
เนี่ยได้ราคา
ครับ
ไปดูเหล็กดูเหล็ก
เหล็กกันหน่อยมาพี่น้อง
เหล็กหน้าบานนิดนึง นี่เหล็กพา
เหล็กใส่ผ้า แปดหลุม
มีอยู่สองใบนะ
โอ้ สมบูรณ์ตัวนี้
หนึ่งใบสองใบกับใบ
ข้างในด้วย
ครับตัวนี้ขอสองพันห้ารวมส่ง
อืม
สองพันห้าร้อยบาทส่งให้นะ
สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งให้เลย
อ่ะรวมส่งให้
แปดหลุมนะครับนี่
ค่าส่งประมาณหกร้อย
ครับ
ต่อแหละ อะไรที่ แต่บีมันจะมีของไมโครเทคหนึ่ง
โอ้ ไมโครเทค
มีตีหนึ่ง
ตีน้ำเพียสวยงาม
ตัวนี้สวยครับ ตัวนี้ขอใบละ ขอใบละพันพออ่ะ
ใบละพัน
อ่ะขอใบละพัน
อู้สวยๆเลยนะครับนี่
ค่าส่งออกเองนะจ๊ะ
อันนี้ใบใบละพันนะครับ นี่สภาพงามเลย
ครับค่าส่งออกเองครับ สวยครับนี่สี
อันนี้สมบูรณ์มากเลยล้อยังแบบสีสันสวยเลย
สวยทุกอย่างเลยตัวนี้
เออ เอาตัวไหนอีก
มาวนวนเข้าคืนรู้
มา
ไปวนมางง
โละโละโละกันออกไป
อ่ะนี่อันนี้ก่อนดีกว่า
ตัวไหนครับผม
ตัวนี้ขาตั้งลำโพง
โอ้เป็นเหล็ก
ของ T Power เล็กนะจ๊ะ
เป็นเหล็กนะครับนี่
เหลือคู่เดียว
ครับ
ปกติผมจะขายอยู่พันห้าห้าสิบ
อืม
คลิปนี้ผมขอ เท่าไหร่ดีอ่ะเอา พันสี่รวมส่งไป
คู่นะครับผม
คู่หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
เป็นเหล็กนะครับ
พันสี่รวมส่งปกติพันห้าสิบจะไม่รวมส่งนะ
อืม
อันนี้พันสี่รวมส่งให้
ครับผม
อ่ะลดให้อ่ะเหลือคู่เดียว มีแมกเม่ยังอยู่นะจ๊ะ อันนี้คู่ละเก้าพัน
เหลือคู่ละ เก้าพัน นะครับออกเรื่อยๆเลยนะครับตัวนี้
ครับ เก้าพันนี่รวมเหล็กนะ
มีเหล็กด้วย
มีเหล็กให้ด้วย
โอ้ คุ้มเลยครับพี่น้อง
ค่าส่งออกเอง ครับเก้าพัน
อืม
อ่ะตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ได้แปดพันห้าปกติราคาสองหกศูนย์
แปดพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ตีนะครับ
ครับ ครับถ้าใครเอาจริงโทรมาคุยกันครับเดี๋ยวลดให้อีก
ได้ครับผม
อ่ะอันนี้ราคาหน้าคลิปก่อน ครับตัวนี้ตี จะเป็นตีสปอร์ตสองห้าศูนย์
อืม ครับ
ตัวนี้จะอยู่หมื่น หมื่นสอง
หมื่นสองต่อคู่นะครับ
ครับ คู่ละหมื่นสองตัวนี้ยังแพงอยู่ อ่ะตัวนี้ครับตัวนี้ออกคลิปละคู่
อืมใกล้
คลิปเมื่อกี้ออกคู่หนึ่งคลิปก่อนออกคู่หนึ่ง
จะหมดละ
ครับตัวนี้ได้คู่ละหกพันห้าหกพันห้าผมส่งให้เลยรวมส่งตัวนี้
นี่นะครับอันนี้สวยมาก
นี่ราคารวมส่งให้นะ
ตัวนี้ส่งแบบดีเลย
ครับ ตัวนี้สวยจริงๆครับตัวนี้
ครับ อืม ตัวนี้ก็เหลือน้อยแล้ว
อ่า ไม่ใช่เหลือน้อยดิอันเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้สิบกว่าตัวไปหมดแล้วครับสิบสองตัว
โอ้ ครับ
ไปหมดแล้วอันนี้ที่เหลืออะไรที่อยู่ใน ในห้องนู้นเอามาทำใหม่
อืม
ทำได้เจ็ดตัว
อ๋อ อันนี้คือ
ตัวนี้ชุดใหม่เลยใช่ครับรอบ
คือตัวใหม่นะ ตัวเก่านี่คือหมดแล้ว
รอบเมื่อกี้ส่งไปเก้าตัว
ครับ
เสียสองตัว
อืม อันนี้พร้อมใช้งานแล้ว
เนี่ยครับ อ่ะราคาเดิมเก้าร้อยบาท
เก้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
ก็เป็นทั้งพาทั้งบีมอยู่ในตัวเลยนะตัวนี้
ใช่ moving ครับแสงแรงมากครับ
ครับ
คนที่ซื้อไปรอบเมื่อกี้โทรมาสั่งอีกก็มีครับ
อืม
ส่งมาสั่งเพิ่มก็เลยหมดหมดครับรอบนั้นอ่ะตัวนี้
คุ้มเลย เหลือเจ็ดตัวสุดท้าย
ตัวนี้เครื่องดูดความชื้น
ครับ
ดูดความชื้นครับช่วงนี้อากาศชื้นเนาะใครมีลูกน้อยเปิดห้องแอร์
อืม
พวกนี้ช่วยได้ครับพวกปรับ เอ่อจะเป็นแบบปรับโอโซนในห้อง
ครับ
ดูดความชื้น เอ่อแล้วก็เป็นพวกตากผ้าในร่มพวกนี้ใช้ได้หมดครับ
อืม ครับ
นะตัวตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยตัวนี้เจ็ดสิบลิตร ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้หกพันห้ารวมส่ง
หกพันห้าร้อย บาทรวมส่งให้เลย
เหลืออยู่สองตัวนะ
สองตัวสุดท้ายนะครับ
อยู่ในห้องตัวหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ก็เหลือสองตัว ตัวนี้กี่ลิตรเนาะ สองลิตรไม่หรอต้องดู
อันนี้ตัวปรับความชื้นในห้องนะครับ
เหมือนกันครับตัวนี้
ใครที่มีเด็กน้อยนะครับ น่า
ตัวนี้สิบสองลิตร
ครับ
สิบสองลิตร ตัวนี้จะอยู่สองพันเก้าร้อยบาท
สองพันเก้าร้อย บาท
รวมส่งครับ
ครับ
ตัวนี้ของใหม่อยู่ประมาณเกือบหกพันเนาะ
อืม
เหลืออยู่สองตัวเหมือนกันผมใช้ตัวหนึ่งเอาไปใช้ตัวหนึ่ง
ครับ
ครับอ่ะ เหล็ก ไอ้ที่เหล็กใส่
อืม
ผมก็ไม่ได้ใจ
ใส่มิกก็ได้นะ
ใส่มิกได้ครับไปแปลงใส่มิกเป็นเป็นเหล็กใส่บอร์ดไฟอะครับ
อืม
ใส่บอร์ด เอ็ม วี มา ทีนี้บอร์ดเราเป็นไอ้บอร์ดเอาไปแล้วเหลือแต่เหล็ก
อืม
นี่เป็นอย่างนี้นะไปแปลงกันเอา
ครับ
จับขนาดเดี๋ยวโทรมามาถามเนอะ
ครับ
อ่ะตัวนี้ขออยู่ อะไรดี ตัวนี้เอา เอาสองพันไปท้วนเลย
สองพันถ้วน
ครับผม
อย่างดีเลยนะนี่
หนามากเลยครับ
อย่างหนาเลยนะครับ ก็ไปเอาไส้ในออกแล้วก็ใส่ได้เลย
นี่ สองพันท้วนนะ
ครับ
ครับ อ่าแป้นแป้นยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
ไอ้พวกนี้ก็ยังมีนะครับเป็นทั้งขั้ว แบบจิ้มครับเป็นทั้งขั้วเป็นทั้งแบบเกลียวเป็นทั้งปลั๊กแบบนี้ครับสิบแปดบาทเหมือนเดิมครับโทรมาสั่งเอาครับของไม่ได้ออกมาเลย
อืม เลือกเอาได้
อ่ะประมาณนี้ก่อนคลิปนี้
อืม อัปเดตกันไป
ครับโอเคครับ
ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนอยู่ครับพี่น้อง
เอา เหลือนี้ดิ
มา อ๋อ ขายไป
อ่ะ ใช้เอาคลิปนี้เอาสองพันพอค่าส่งออกเองนะ
สองพันออกเองเด้อค่าส่ง
ปกตินะ
ครับ
เสียงออกปกติเลยครับ
โอเค อ่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่น้องอัปเดตให้ชม
โอเคครับขอบคุณครับ